สวัสดีครับเพื่อนๆที่รับชมช่องหลัง ซี เอช ทุกท่านครับผม วันนี้เราจะมาพูดถึง การหาเหรียญ พี ที ครับผม เหรียญ พี ที คือเหรียญอะไรก็คือนี่เลยเหรียญแพลทินัมนั่นเองครับผมตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยว่าเหรียญแพลทินัมเนี่ย มันเอามาใช้ทำอะไรเนาะและหลายคนก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะ นั่นเองนะ คือนั่นคือปัญหา คุณจะต้องเริ่มเก็บเหรียญ พี ที ได้เนี่ยในช่วงที่เลเวล ประมาณ ยี่สิบห้า ขึ้นไปครับผม เพราะฉะนั้นเวลาที่ผ่านมาอย่าไปนับรวมมันนะว่าเออมันนานแล้ว ต่อไปเราไปดูจุดที่สองครับผม ปฏิบัติการพิเศษนี่ ปฏิบัติการพิเศษเนี่ยเพื่อนๆบอกโอ้โหมันต้องเติมหรือเปล่า มันไม่ต้องเติมก็ได้ครับผม แถวบนเนี่ยมันของสายฟรีอยู่แล้วเนาะ ซึ่งมันมีเหรียญ พี ที บรรจุอยู่ด้วย ห้าเหรียญเนาะในเลเวลสิบสี่ อย่าไปสนใจครับผม ใครๆก็แพ้กันทั้งนั้นแหละครับผมเล่นเนี่ยและเราแต่ส่วนที่เราแพ้เนี่ยมันแพ้เพราะอะไรผมเคยทำคลิปมาให้แล้วนะครับผมเราแพ้เพราะอะไรบ้างหุ่นเลเวลต่ำกว่าเขาบ้างเราอัปเกรดผิดจุดบ้างคนขับเราไม่ได้สนใจในการดูแลบ้างอะไรเงี้ยการใช้ทองผิดประเภท คือทุกอย่างในเกมเนี่ยมันส่งผลโดยรวมหลายๆอย่างเนาะ ส่วนของผมเองเนี่ยก็พูดอยู่เสมอที่หุ่นผมปืนผมไม่ค่อยคืบหน้าเพราะเนื่องจากผมทำหุ่นมาหลายเซตเนาะแล้วก็หลายตัวเพื่อจะทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดู หุ่นผมจึงจะเป็นเลเวลแปดเลเวลเก้าส่วนใหญ่ซึ่งเป็นพื้นฐานโดยทั่วไปเนาะแล้วก็พอถึงจังหวะนั้นแล้วก็มาเน้นปืนเลย พอเน้นปืนถึงเลเวลแปดเลเวลเก้าปุ๊บเนี่ยผมก็จะหยุดเรื่องเรื่องปืนลงไปแล้วก็จะไปเน้นเรื่องคนขับ อะไรประมาณนี้ให้คนขับเนี่ยมี skill เข้ามาช่วยอย่างมากเนาะ ซึ่งต่อไปเนี่ยผมจะมาทำให้ดูว่า มันแตกต่างกันยังไงบ้างระหว่างสีของ skill คนขับเนี่ยที่เป็นสีแบบนี้สีม่วงสีเหลืองเนี่ยกับสีฟ้าเนี่ยมันต่างกันโคตรๆเลยเพื่อนๆบอกได้เลยว่ามันต่างกันมากๆนะอย่างตัวลาวาน่าตัวนี้มันเป็นสีต่ำสุดเนาะก็คือสีขาวกับสีฟ้าถ้าเราอัปเกรดไปแล้วเนี่ยรับรองเลยว่า เปลี่ยนรูปลักษณ์ของหุ่นเปลี่ยน damage ไปเลยโทษทีไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์เรียกว่าเปลี่ยนเขาเรียกว่าเราจะรู้สึกได้เลยว่าหุ่นเราเนี่ยมัน perfect ขึ้น นี่แล้วก็เรื่องโมดูลนี่เพื่อนๆต้อง ใส่ใจเรื่องโมดูลด้วยนะเพราะบางทีไม่มีตังค์อัพปืน หรือไม่มีตังค์อัพ damage ในปืนหรือ skill อะไรต่างๆเนี่ยโมดูลพวกนี้มันจะเป็นตัวช่วยโดยรวมเนาะโมดูล damage ตรงนี้ก็คือมันจะเพิ่ม damage ให้อาวุธทั้งหมดเลยนะมันเหมือนอัพตัวเดียวครอบคลุมทั้งตัว อะไรประมาณนี้ซึ่งราคามันตายตัว ผมเนี่ยใช้โมดูลพื้นฐานที่เขาให้มาตลอดนะโมดูลที่สุ่มมา ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วไม่ได้ค่อยได้ซื้อด้วยโมดูลนี้บอกตรงว่าไม่ได้ซื้อเลย เพราะมันมีราคาแพงเนาะห้าพันทองสองพันกว่าทองเนี้ย เราเก็บไว้ก่อนโมดูลพื้นฐานเนี่ยอัพให้เต็มเลยครับมันช่วยเยอะ เพิ่มมาตั้ง สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย damage สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่หาได้จากไหนหาได้ยากจริงๆนะเพื่อนๆนอกจากอัพโมดูลแล้วใส่ซ้อนๆกันแบบนี้เลย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆค่อนข้าง เยอะเลยทีเดียวสำหรับการหา พี ที และการอัปเกรดหุ่นโดยคร่าวๆเนาะ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์อย่าลืมนะครับผมรักกันต้องไม่ข้ามโฆษณาเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับผมเราจะได้บรรลุ การเล่นเกมนี้ไปด้วยกันเนาะแล้วก็ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นสาระอะไรดีๆเนาะสำหรับช่องของเราคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับเพื่อนๆ